นะในประเทศไทยมีเพียง2คนที่ขับเรือในความเร็ว36 นอตนะครับนะไปรับใครบางคนที่โรงแรมต่างๆไปรับใครต่างๆเหล่านี้นะครับ มี2คนในประเทศไทยนะครับเราทราบชื่อหมดแล้วนะครับว่าเป็นใครบ้าง เราทราบแล้วว่าวันที่เกิดเหตุทำอะไรกันบ้าง เราทราบแล้วว่ามาทำอะไรที่วัดค้างคาว เราทราบหมดทุกอย่างนะครับนะ รอเวลาอย่างเดียวนะครับอีกไม่นานนะอีกไม่นานเกินรอนะครับ ผมยืนยันนะครับว่าคดีน้องแตงโม นะครับ ผมเชื่อว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยนะครับ จะคลี่คลายคดีนี้ได้สำเร็จ แล้วก็ จะทำให้น้องแตงโมได้รับความเป็นธรรม ผมจะทำให้คนบนเรือนะ มีความทุกข์ตลอดชีวิตนะครับมีความทุกข์ตลอดชีวิต ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนนะครับว่า มีใครบางคนนะครับ ติดการพนันบาคาร่าอย่างหนัก นะติดการพนันบาคาร่าอย่างหนัก โดยการเล่นเว็บพนันนะในกลุ่มของนะครับในกลุ่มของอ้ำแยมนะ